มา อัน กิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ
เจ้า
ครับ กิ๋นข้าวตวยกั๋น ได้ผ้าหยังมาน่ะ
อยากได้ไหม เปิ้นมีแล้ว เปิ้นได้สององค์
อ๋อ
ชอบให้
เอาหื้อ เอาหื้อบงแฮน อันนี้แกโสดครับ
อยากได้ใช่ก่อ อยากได้เปิ้นจะหื้อเขา
อ๋อ เก็บไว้หั้นนะครับ เก็บไว้
ไว้ได้เติมข้าวต้ม
อ๋อ ไหนเล่า
ก็ของครูบาอินโตเจ้า อันนี้องค์ใหญ่ เปิ้นมีแล้ว เปิ้นได้สององค์ก็จะชอบให้
เดี๋ยว
โอ้ ครูบาอินโตได้
เจ้า
อ๋อ
เอาก็
ไปอย่างเก็บไว้หั้นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เนาะ เออ เก็บไว้กับตั๋วหั้นนะครับ เก็บไว้อะ
เจ้า
ครับ เอาไว้
ขอดูหน่อยนะครับ
ตั๋วไปเลี่ยม เลี่ยมเป๋นกรอบเงินก็ได้เจ้า
อ๋อ อันนี้แกโสดนะ แกยังมีแฟนเหรอ
โอ้ย เปิ้นมีผัวแล้วเจ้า
อ๋อ มีผัวแล้วแต่ ตั๋วมีผัวแล้วแต่
เจ้า
อ๋อ เป๋นหยัง
จุกั๋นไปเลยพี่นะ
ฟันก็หา เขาบอกเขาไม่มีแฟนนี่นะ ตั๋วจ๋า
เออ
เปิ้นมีผัวแล้ว ไม่ได้ดอก
มีผัวแล้ว พี่ก็ยังรัก
ยังรัก นั่นแหละ เมื่อวานไปโลกคาราโอเกะ
อ๋อ
เสียบทีละ 20 บาท
อ๋อ เอา กิ๋นข้าวต้มก่อน กิ๋นข้าวต้มก่อน
เจ้า
มีผัวแล้ว
โอ้ คนนั้นไหนเป๋นยังเป๋นโสด
ยังจี้กุงเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย จี้กุงยังไม่ได้ไปขุดเตี้ย อย่าทำบาปวันนี้วันพระ
ซ่อนขุย เหมือนซ่อนขุยจี้กุงนี่หว่า
ที่ไหน
สองตั๋วจี้กุง เดี๋ยวจะขุดให้ดู
อ๋อ โอเคเนาะ
อันนี้เขาขอทีละ 100 ตั๋วเจ้า
อ๋อ เปิ้นปอสอบคอปอใจ๋ จะเอาหื้อสลักก๊อตอีกวะ ลองไฟ
อันนี้เปิ้นจะหื้อ เปิ้นมีแล้วเจ้า
ครูบาอินโตนะ
เจ้า
มีกี่องค์อัน
อันนี้องค์ใหญ่ อันนี้องค์แม่คออยู่นี่ครับ องค์น้อยนี่
อันนี้ปี๋หยัง อันรุ่นแม่ครัวก่ะ ปี๋นี่ก่ะ
เอ้า ก็ทำแม่ครัวนี่เนาะ
โอ้ เปิ้นยกซัดแล้วครับ
นี่
ยังแต่ก็